สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนี้เดือนกันยาถือว่าเป็นเดือนที่ดี ดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่มั่นคงและโดดเด่น ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ ไลน์แอดที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ไลน์แอด FASTTECT ดับเบิลยู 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 ดอท FASTTECT ดอท คอม Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ชาวลัคนาราศีมิถุนก่อนจะรับชมคลิปครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูดาวย้ายกัน เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดาวพระเกตดวงแรกที่มีการยกย้าย ยกเข้าสู่ราศีมิถุน ดวงท่านเลยนะ เก้า กันยา วันที่ เก้า เดือน เก้า ดาวเกตก็ดาวเก้า เลขเก้าเป็นสัญลักษณ์ เอาละสิ นะ โอ้ มันหมายถึงอะไร หมายถึงความก้าวหน้า ความโชคดี และดาวเกตเนี่ยเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวแห่งจิตวิญญาณ ดาวสายมูนะ <laughs> สมัยนี้ก็เรียกว่าดาวสายมูใช่ไหม เออ ดาวเกตเนี่ยยกเข้าสู่ลัคนาของท่านเลย เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยือนดวงชะตา อันนี้ก็ถือว่าสำคัญ ดาวพระอาทิตย์ครับ ยกเข้าสู่ราศีกันย์ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ดาวพุธดวงนี้สำคัญ เพราะดาวพุธนั้นคือดาวประจำตัวของท่าน ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันย์ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตำแหน่งที่มั่นคงและโดดเด่น แต่หลายคนบอกแหมปลายเดือนเลยเหรออาจารย์ อ้าวแหมรอสักนิดนึง ปัจจุบันนี้ดาวพุธก็ไม่ได้เสีย ปัจจุบันดาวพุธอยู่ที่ราศีสิงห์นะ เป็นทั้งมหาจักรและเป็นทั้งราชาโชค ก็คือมีโชคลาภความสำเร็จ แต่มันก็ออกจะ action หน่อยเหนื่อยหน่อย ดิ้นรนต่อสู้พยายาม เคลื่อนย้าย แต่หลังจาก ยี่สิบแปด กันยาสิ่งที่ทำมามันจะได้รับผลตอบแทน เป็นความมั่นคง เป็นความโดดเด่นยังไงล่ะ อ่า ดาวศุกร์ครับ ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ ยี่สิบแปด กันยา อ่า เดี๋ยวขออธิบายดาวศุกร์ อุ้ยวันเดียวกันเลย ยี่สิบแปด กันยา อธิบายเรื่องดาวศุกร์ก่อนนะ ดาวศุกร์เนี่ยย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด สิงหาเขาจะโคจรพักถอยหลังข้ามราศีกลับมาที่ราศีกรกฎ พบการเงิน ดีไหม ดี ปกติดาวถอยหลังเนี่ยมักไม่ค่อยดี แต่ต้องดูด้วยมันย้ายเข้าเรือนดี คือย้ายเข้าเรือนการเงิน ฉะนั้นดาวศุกร์ไม่อยู่เรือนการเงินก็เป็นราชาโชคครับ ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีกรกฎมีมาตรฐานเป็นราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเห็นไหมดูดีเลยทีเดียวดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำมาเต็ม ดาวศุกร์คือดาวสิ่งใหม่ๆในดวงชะตาของท่าน ความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่เป็นความอ่อนเยาว์ความคิดสร้างสรรค์ ทำในสิ่งใหม่ๆดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ แปลว่าคาดไม่ถึง แสดงว่า ท่านมีโอกาสในการที่จะคิดอ่านทำอะไรในสิ่งใหม่ๆแบบไม่ได้ตั้งใจ หรือสถานการณ์พาไป ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เออ อันนี้ถือว่าดี ใช่ไหมบางครั้งตัวเองไม่รู้ว่าเออทำตัวเองทำสิ่งเหล่านี้ได้ดี พอไปลองทำดูอ้าวเฮ้ยมันใช่อ้าวเฮ้ยมันง่ายเฮ้ยมันไปได้เว้ย เออแล้วก็เป็นอะไรสิ่งที่ตอบแทนกลับมาก็คือรายได้ครับเพราะว่ามันเข้ามาในเรือนการเงิน นี่นะ ทิศทางดูดีแล้วใช่ไหมเรื่องการเงินอ่ะ ดาวพระเกตดวงแรกที่ย้ายเข้ามานะครับโคจรเข้าสู่ทับลัคนาของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณวันที่เก้าเดือนเก้าโคจรเข้ามาปุ๊บดูดีเลยทีเดียว นะครับดูดีเลยทีเดียว ลางสังหรณ์ ความฝัน นะหรือความคิดอ่านมีความแม่นยำเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง นี่คือคุณลักษณะที่ดีของดาวเกตที่เข้ามาทับดวงชะตา นะครับดาวเกตแล้วก็โยกกับดาวพฤหัสอย่างเงี้ยถือว่าสวยถือว่าดี นะครับ เรียกว่าความคิดอ่าน มันจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเพราะมีดาวพฤหัสกำกับโยกหลังอยู่ สวยงามนะครับเอาเป็นว่าดวงดี นะช่วงเนี้ย ราศีมิถุนเนี่ยมูขึ้นนี่มูขึ้นเพราะว่าดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่งวิญญาณเข้ามาอยู่กับตัวเลย นะครับก็แนะนำครับหิ้งพระมูนิมอลเนี่ยไม่ต้องไปมูที่ไหนมูที่บ้านเราเนี่ยแหละนะไม่ต้องไปเสีย ค่าเดินทงค่าเดินทางอะไรที่ไหนนะครับถือว่าดีอ่ะจังหวะเนี้ยเรียกว่าทำบุญสุนทาน ตักบาตร ทำบุญบริจาคอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างน้อยมันจะมีความรู้สึกสุขใจ เมื่อคนเรามีความผ่อนคลายมีความสุขใจ คือมีการเขาเรียกว่าเสียสละรู้จักการให้เนี่ย เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะตามเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดาวเกตเข้ามาเนี่ยสบายเลยแล้วอยู่สองเดือนนะ ตั้งแต่เก้ากันยาไปเนี่ยอยู่ยาวเลยนะสองเดือนนี้ถือว่าจังหวะนี้ดีนะครับเป็นช่วงจังหวะทำบุญทำกุศลทำแล้วมันมือขึ้นเข้าใจไหมเพราะว่าทิศทางการเงินดีสองทิศทางในเรื่องของความมั่นคงดีครับ ดาวอาทิตย์ โคจรเข้าสู่ราศีกันย์ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกันย์ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรสำคัญครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แปลว่าชื่อเสียงสังคม อยู่ที่ราศีกันย์ อันนี้ตำแหน่งก็ถือว่าใช้ได้ ไม่น่าเกลียด เรียกว่าเป็นกลางๆนะครับ แต่ทำให้ราศีกันย์ซึ่งเป็นดาวเป็นบ้านเรือนของดาวพุธเนี่ยเขามีความเขาเรียกว่ามีพลังมากขึ้น นะครับเขามีพลังมากขึ้น ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวอังคารถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ศัตรูกันแต่ดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภ เข้าใจไหมเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภฉะนั้นการเดินทางก็จะประสบพบกับโชคลาภ ช่วงนี้ก็เรียกว่าชีพจรลงเท้าสักนิดหนึ่งจังหวะดีและส่วนใหญ่ถ้าดาวพระเกตเข้าธาตุลมเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนมักจะมีการเดินทาง อ่าบางคนอาจจะตั้งโปรแกรมไว้แล้วนะทริปไหว้พระทำบุญนะต่างๆนานาเนี่ยถือว่าดี นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยใช่ไหมเออช่วงเข้าพรรษาด้วยบางคนก็อาจจะไปถึงขั้นแบบไปปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจอะไรก็ว่ากันไป กันยานี้ก็เป็นถ้าเกิดทางของจีนก็ถือว่าเป็นเดือนเดือนที่จะ มีการเขาเรียกว่าทำบุญถือศีลกินเจกันด้วยนะครับก็ถือว่าแหมจังหวะเนี้ยนะ เออ ใครที่เอาง่ายใครมีทรัพย์ก็ บริจาคดูแลในเรื่องของทรัพย์ ใครที่มีเวลานะครับ สามารถหลีกเล้นภารกิจได้ ก็ถือศีลปฏิบัติธรรมแต่ในรูปแบบของหลักความเชื่อของศาสนาใดก็ตาม ใช่ไหม อย่างของทางจีนช่วงนี้จะเป็นเดือนแห่งการกินเจถือศีลกินเจก็ ถ้าคิดจะเข้าร่วมหรือว่าอาจจะปฏิบัติตัวอยู่กับบ้านเฉยๆนะไม่ต้องถึงขั้นเจไปกินมังสวิรัติไม่รบกวนก็เรียกว่าไม่ไม่ตัดชีวิตสัตว์ใหญ่อะไรพวกนี้มันก็ถือว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะและมิถุนทำขึ้นบอกเลย ราศีเนี่ยมิถุนเนี่ยมูเนี่ยขึ้นที่สุด ถือว่าเป็นจังหวะดีเพราะดาวเกตโคจรเข้ามาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแบบนี้ นะทำอะไรปุ๊บในเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้จะถือว่า ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว อ่ะ ถัดมาครับไฮไลท์สำคัญก็คือดาวพระพุธนี่แหละ ดาวพุธคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวพุธเกี่ยวกับการเจรจาดาวพุธเกี่ยวกับคำพูดการสื่อสาร ตัวอักษรอ่านเขียนเรียงความทั้งหลายใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารการต้อนรับอะไรต่างๆนานาหรือเป็นข้อมูลสถิติวิจัยอะไรก็ตาม จะเป็นไปได้ด้วยดี ดาวพุธครับยี่สิบแปดกันยาโคจรเข้ามาสู่ราศีกันบ้านของตัวเองอีกหนึ่งหลัง ดาวพุธมีบ้านสองหลังหลังแรกก็คือมิถุนดาวประจำตัวของท่านเห็นไหม อีกหลังหนึ่งก็คือราศีกันเนี่ยดาวพุธก็เช่นเดียวกันก็คือกันกับมิถุนเนี่ย ดาวพุธคือดาวประจำตัว ทีนี้พอโคจรเข้าสู่ราศีกันเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเท่ากับดาวพุธนั้นเป็นเกษตร ดาวตำแหน่งเกษตรคือดาวตำแหน่งที่ดีที่สุดในมาตรฐานของดวงชะตา นะครับและยิ่งอยู่ในภพที่ดี อันนี้ก็ยิ่งชัดเจน ภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีมิถุนหนึ่ง สอง สาม สี่ภพที่สี่เขาเรียกว่าภพพันธุ อะไรคือพันธุบ้างครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหลักทรัพย์บ้านรถที่ดิน กิจการ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหมายถึงตัวกิจการของท่านเลย เกษตรแปลว่าอะไรมั่นคง สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวบ้านรถที่ดินกิจการอสังหาทั้งหลาย มั่นคงครับ และดาวพุธนั้น นอกจากที่จะเป็นเกษตรในราศีกันแล้วยังได้ตำแหน่งพิเศษอีก เป็นมหาอุด ดาวพุธนี่แปลกมาก คือเวลาอยู่ราศีกันเนี่ยจะได้สองตำแหน่งเลย คือทั้งเป็นเกษตร ที่แปลว่ามั่นคง และเป็นมหาอุดที่แปลว่าสูงส่งหรือว่าเยอะ แสดงว่าตัวท่านเอง นะครับ มีความมั่นคงด้วยความเป็นเกษตรสองมีความสูงส่งมีความสำเร็จ ดาวอาทิตย์ดาวชื่อเสียงโคจรมาร่วมกับดาวพุธ โดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่และเขาเรียกว่า ความมีชื่อเสียงการให้การยอมรับ ในลักษณะของความสามารถด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ๆก็ดังอยู่ๆก็ มีแต่คนมาอวยโดยไม่มีเหตุผลไม่ใช่ สิ่งที่ท่านทำมาคุณงามความดีการปฏิบัติหน้าที่อย่างชอบ ที่ผ่านมา ท่านจะได้รับการโปรโมทท่านจะได้รับการยอมรับ ท่านจะได้รับสิ่งต่างๆที่ผู้คนทั่วไปนิยมบูชา อันนี้ชัดเจน และปีนี้ทั้งปีเนี่ย ผมดูเลยจังหวะดวงชะตาในเดือนนี้ดีมาก นะแทบจะดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ นะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ เรียกว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งเป็นเดือนของท่านเลย นะช่วงมิถุนากรกฎามารอบหนึ่งแล้วนะ เออ มารอบกันยานี้มาดีอีกรอบสวยงามครับ นะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คิดอ่านมุ่งมั่นทำอะไรขอให้เริ่มได้เลยเพราะมันเป็นเดือนแห่งความมั่นคง และดาวเจ้าเรือนปุตตะเห็นไหมสิ่งใหม่ๆก็คือดาวศุกร์เข้ามาสู่เรือนการเงิน อันนี้ดูดีครับ และดาวศุกร์จะเพ็ญด้วย นะเพราะห่างจากพระอาทิตย์สามราศี อ่าพอห่างจากพระอาทิตย์สามราศีเนี่ยก็ศุกร์เพ็ญ แล้วพอวันที่ยี่สิบแปดซึ่งพอดาวพุธย้ายดาวศุกร์ย้ายตามมา ดาวศุกร์โยกหน้าลัคนาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าศุกร์สาม ปทุมเกณฑ์ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลัคนี่นะ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์สามหนึ่งสองสามจักเจริญยิ่งยศแห่นี่ คือดาวทุกดวงส่งผมดีต่อดวงชะตาอย่างชัดเจนครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ดูดีแล้วภาพรวมทั้งปีเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีประจำปีนี้ด้วยนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสอยู่เรือนลาภะเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาครับ สวยงามดาวพฤหัสดาวพฤหัสคือเรือนการงานเจ้าเรือนการงานอยู่เรือนลาภะกัมมะลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ หรือได้รับความสำเร็จหรือได้รับโชคจากการงาน เห็นไหม อันนี้คือภาพรวมทั้งปีปีนี้จะเป็นปีที่ผลงานดีตำแหน่งหน้าที่ใครรับราชการมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นพนักงานเอกชนลูกจ้างจนถึงขั้นระดับผู้บริหารก็ดีเป็นลำดับ ตามดวงชะตาในรอบปีนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องยาวนานถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนเมษา เรียกว่าจังหวะดีๆในชีวิตเนี่ย มีโอกาสถึงเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเพราะดาวพฤหัสจะอยู่ถึงวันที่ สามสิบ เมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสำเร็จ ทีนี้เรารู้รู้ดวงชะตาเนี่ย การดูดวงในแบบผมไม่ใช่การดูดวงแบบ ที่บอกว่าดวงดีแล้วก็นั่ง รอเฉยๆ <laughs> ทำยังไงชาวลัคนาราศีมิถุนนี่คือแน่นอนอยู่แล้วเป็นคนที่คิดอ่านฉลาดหัวไวปราดเปรื่องและเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่ง จะใช้คำว่าความขยัน ก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่มีความขยันโดดเด่นเลยนะ เพราะว่า ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไง ดาวเจ้าเรือนลาภะ ความสำเร็จโชคลาภดาวอังคารโคจรมาเป็นมหาจักร และอยู่ในภพที่สี่ของดวงชะตาแบบนี้ ความสำเร็จในหน้าที่การงานความขยันหมั่นเพียรจะส่งผล ตอบแทน ในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างแน่นอนชัดเจน ในดวงชะตาครับ ดาวลาภะเป็นมหาจักรโชคลาภมาแบบยิ่งใหญ่ เห็นไหมดาวตัวเองนั้นไซส์ทั้งเกษตรมั่นคงและมหาอุดสูงส่ง แล้วก็มาอยู่รวมกันในเรือนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลจะดีไม่ดีก็ตามคือต้องบอกก่อนว่าสามดวงนี้ไม่ใช่ว่ามันจะดีเลิศเลอร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อาทิตย์กับอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันอังคารกับพุธเนี่ยคู่เขาเรียกว่า พูดตรงพูดแรง อ่า แต่ทั้งหมดทั้งมวล รวมความหมายชั่งน้ำหนักแล้วดีครับ ดีตรงที่อะไรเพราะดาวพุธนั้นเป็นเจ้าของบ้าน ฉะนั้นใครก็ตามที่มาทะเลาะกันในบ้านเนี่ยดาวพุธรับจบ แน่นอนครับ จังหวะในช่วงนี้อ่ะมีมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสีย อาจจะเป็นข้อพึงสังเกต นะข้อให้ระมัดระวังนั่นก็คือ อาจจะมีความขัดแย้งอาจจะมีการถกเถียงในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงาน อ่าเช่นอาจจะเจออุปสรรคบ้างในเรื่องของการที่ว่าจะได้ตำแหน่งโปรโมทหรือได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อาจจะมีคู่แข่ง ต้องใช้คำนี้นะอาจจะมีคู่แข่งอาจจะมีอุปสรรค เรียกว่า ปกติฉันได้แน่ๆปรากฏว่าเอ๊ะเจ้านายก็ชั่งใจว่ามันมีคนที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงอะไรเงี้ยใครที่เข้าสู่ช่วงแข่งขันในการเขาเรียกว่าตำแหน่งมีตำแหน่งเดียวอะแต่คนมันมีเยอะอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ต้องสู้ครับชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะดวงชะตาของท่านเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่สำเร็จแต่ก่อนจะสำเร็จมันก็ต้องผ่านเรื่องพวกนี้เพราะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมันเป็นคู่อะไร คู่ศัตรูขัดแย้ง ฉะนั้น วิธีการต้องต้องใช้ดาวพุธให้เป็นประโยชน์เพราะดาวพุธนั้นคือดาวเจ้าเรือนดาวพุธจะเป็นตัวจบ ดาวพุธคือดาวประจำตัวดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนพันธุ พุธคืออะไร การเจรจา การต่อรองการสื่อสาร เน้นนะครับ ถ้าท่านเจอเรื่องราวพวกนี้อยู่นะเช่นความสำเร็จกำลังมาแต่มันเหมือนกับต้องรอติดขัดหรือต้องมีการต่อสู้การแข่งขัน การประกวดการวัดพลังกันเนี่ยนะ ให้เน้นสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เอาไปง่ายๆพูดความจริงได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปตกแต่ง ทั้งข้อมูลตัวเลข หรือพูดอะไรที่มันไม่จริงเพื่อให้แบบเราดูดีเพื่อเอาชนะอะไรเงี้ย ไม่ต้องเลยครับ อันไหนดีเราบอกดีอันไหนเสียเราบอกเสีย อ่าข้อเสียของเราคืออะไรเอาบอกไปข้อดีของเราคืออะไรบอกไปเอาข้อมูลที่มันจริงๆไป present เอาของจริงไป present เอาความกล้าคิดกล้าแสดงออก คือคนลัคนาราศีมิถุนเป็นคนที่สื่อสารเก่งอยู่แล้วนะ แต่การสื่อสารครั้งนี้ขอให้มีรูปแบบที่ชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมา คือวัดใจไปเลย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานทั้งในเรื่องของการค้าการทำธุรกิจ การยื่นประมูลต่อรองแข่งขันหรืออะไรก็ตามเนี่ย เอาความเขาเรียกว่าความจริงหรือเนื้อหาสาระ ผลงานที่เป็นรูปธรรมเชิงประจักษ์เน้นๆ present ไปเลย แล้ววัดไปเลยได้ไม่ได้ เป็นอย่างนี้นะ แล้วมีโอกาสได้ แต่อย่าแบบเอ้ยกลัวจะสู้เขาไม่ได้ก็เลยต้องไปพลิกแพลงตกแต่งอะไรไม่ต้อง ถ้าทำอย่างนั้นมันจะมีโอกาสผิดพลาดครับ นะมันต้องกล้าช่วงนี้ดวงเราได้เปรียบ <laughs> ช่วงนี้ดวงเราได้เปรียบนะที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้หลายคนก็ปรึกษาเพราะมันเป็นช่วงเดือน สิงหากันยาเป็นช่วงที่ประเมินผลงานแล้วยิ่งในระบบราชการเนี่ย ช่วงนี้แหละ นะคนจะลุ้นเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเดี๋ยวกันยาตุลาเนี่ย มีคนเกษียณนะตำแหน่งมันว่างคนที่แบบกำลังลุ้นอยู่มันก็ต้องขยับขึ้นไปตามลายตามขั้นตามซีของระบบราชการ เช่นเดียวกับเอกชนเอกชนก็จะ ถัดมาสักปลายปีหน่อยแต่ทิศทางก็จะเป็นไปในทางเดียวทางเขาเรียกว่าทางทิศทางเดียวกัน ฉะนั้นราศีมิถุนนะลัคนาราศีมิถุนก็ขอบอกตรงนี้ ลุยเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องกล้าตัดสินใจต้องกล้าพูดกล้าทำพูดความจริงพูดจริงทำจริง และทุกอย่างที่ทำนายออกมามันจะเป็นไปตามนั้น ตัวตนตำแหน่งหน้าที่หลักทรัพย์อสังหาเงินทองและการงานจะได้รับความสำเร็จ อย่างน้อยก็ต้องได้ข่าวได้รับการสัญญิงสัญญา confirm ว่าได้แน่ๆในช่วงปลายเดือนกันยานี้ เป็นต้นไปครับยังไงต้องขอขอบคุณชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามแล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับดวงชะตา เป็นแผนที่ให้ท่านได้พิจารณาในการดำเนินชีวิต เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่ท่าน แต่สิ่งที่ผมพูดนั้นผมพูด โดยที่อยู่ในบริบทที่พยายามให้ท่านอยู่กับความจริง แล้วก็ ทำในสิ่งที่ถูกทำในสิ่งที่ต้อง รับรองครับ เฮงปังรวยสวัสดีครับ